คุณกำลังฟัง 95.5 Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
สวัสดีครับ ผมเฟงจันนะครับ อีกสักครู่นะฮะ เดี๋ยวจะพบกับการสัมภาษณ์สดจากบ้าน AF8 นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นต้น จอย แพรว และคชา AF8 นะฮะ ที่ Gift Angel Radio 95.5 ครับ
สวัสดีค่ะจอย AF8 นะคะ วันนี้ก็มีเพลงเพราะๆมาฝากนะคะ จากใจคนรักที่อยากให้รู้ เสียใจที่สุดรู้ไหม ที่ฉันพูดจาแรงๆจนเธอหายไป จากใจคนรักที่ปากร้ายร้ายเสียใจที่สุดครั้งนี้ อยากจะขอให้เธออภัยสักที ฉันก็โทษ ฝากเพลงคนรักปากร้ายด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะคะ หรือว่าขอกันมาได้ที่ Gift Angel Radio 95.5 คลื่นนี้ล็อกซาค่ะ
เธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น สวัสดีครับคชา AF8 นะครับผมก็ขอฝากเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นไว้ด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะครับ หรือจะสามารถขอเข้ามาได้ที่ Gift Angel Radio 95.5 คลื่นนี้ล็อกซะ ขอบคุณครับ
จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่า และเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยิน อยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดู ยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว สวัสดีค่ะ แพรว AF8 นะคะ ก็สามารถโหลดได้แล้วนะคะที่ True Music นะคะ แล้วก็ขอกันเข้ามาเยอะๆค่ะที่ Gift Angel 95.5 ค่ะ
สนุกมากครับ
สนุก
มาก
สนุกมาก
สนุกมากที่สุด
เสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียว
ใครมีทีเด็ดอะไรยังไงกันบ้างเมื่อคืนนี้
อ๋อเมื่อคืนเหรอคะ
เราก็เต็ม
โดนจับใส่วิกค่ะ
แพรโดนจับ
<laughs>
แพรวเราจากสวิกเหรอเป็นไง
ใส่วิก ใช่
แพรโดนจับใส่วิก
บ้างสวยขึ้นเยอะเลย
อืม
ต้องรอดูภาพใช่ไหม
ใช่
โอ้ต้องดูภาพย้อนหลัง
ใส่เดรสด้วยนะสีดำ
เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ
อืมคือแดนกันเต็มที่นะฮะ
ครับ
ใช่แล้วก็ต้นก็ร้องหมอลำ
น้องต้นร้องหมอลำสาวใจกั้งโก
เพลงหนึ่ง <laughs> สาวใจก็โก
<laughs> ซ้อมมานานไหมต้น
นะ เพลงนี้ก็จริงๆก็คุ้นเคยตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วครับ
อ๋อมีใครสอนบ้างเพลงนี้
นี่เลยแพรวเฟรม
เป็นครู
เต๋าบ้างนิดหน่อยสอนสำเนียงอะไรอย่างงี้ครับตั้งแต่อยู่ในบ้านใช่
<laughs> ทีนี้ถามทีละคนดีกว่านะครับตอนนี้ก็หลังที่ออกจากบ้านกระแสเป็นไงบ้างครับเริ่มจากคชาก่อนเลย
ครับก็กระแสตอบรับดีครับผมแฟนๆหลายคนก็ชื่นชอบเพลงครับ
อืม
ที่ปล่อยออกมาเลย
ครับมีเพลงแรกเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกดีใจ มากๆเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามมาตั้งหลายปีเพื่อแบบจะได้มีเพลงเป็นของตัวเอง
ครับ คือเคยแบบ เราเคยมาปี7ด้วยใช่ไหมตอนนั้น
มาปี6ด้วยครับ
ปี 6ด้วยแล้วก็ตอนนี้คือประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าซิงเกิลนี้ก็ เพลงที่มีชื่อว่า
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับ
นี่ซิงเกิลนี้ขอบอกว่าแรงมากๆในช่วงนี้
โอ้ขอบคุณครับ
นะฮะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอารมณ์ประเภทไหนครับของซิงเกิลนี้
เป็นเพลงเศร้าแน่นอนครับผม
ครับ เป็นมีเรามีแรงบันดาลใจจากตรงไหนหรือว่าเพลงนี้หรือครูเลือกให้หรือว่ายังไงครับเพลงนี้
ก็คือบอกทางครูไปครับว่า ซิงเกิลแรกผมอยากลองร้องเพลงเศร้าดูครับ
อืม
ครูก็เลยจัดมาให้เลยกลายเป็นเพลงนี้ครับ
ครับ ทีนี้ของแพรวครับ
ค่ะกระแสนะคะก็ดีค่ะของพวกเราของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะก็มี
ครับ
บรรดาพี่น้องแฟนคลับทุกคนก็ สนับสนุนอยู่ตลอดนะคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับกับเพลงนี้ที่กำลังปล่อยมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่14กุมภานี้เองนะคะ
นี่วันวาเลนไทน์เลยนะฮะ
ปล่อยเป็นใช่ค่ะเป็นเพลงแบบว่าแอบรัก
อืม
นะคะ
ครับ
เป็นแนวความคิดแบบในแง่บวกอะค่ะ
ครับเป็นเพลงแบบว่าแบบเหมือนกับเราไปแอบรักใครสักคนแล้วก็อยากจะ
อา
คือแค่ได้รักก็พอแล้วเลยใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ <chuckles>
อืมแล้วเมื่อคืนได้โชว์เพลงนี้เป็นไงบ้างครับกระแสที่นู่น
ก็ทุกคนก็ ให้การตอบรับดีค่ะก็มีเสียงกรี๊ดกร๊าด <chuckles>
อื ม
นิดหน่อยค่ะ
ครับมาที่สาวสวยน้องจอยครับ
อ่า
คนรักปากร้าย
ใช่ค่ะก็
มาจากยังไงครับเพลงนี้
ค่ะ
เพลงนี้มาเป็นมายังไงความเป็นมา
อ๋อเป็นมายังไงก็ <laughs> มันอาจจะมาจาก character เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางส่วน
ครับ
ในเนื้อหาของเพลงอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
เป็น
ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
บางส่วนเท่านั้น
จะเป็นคน soft
ใช่ถูกต้อง
อืม
<laughs>
ครับ
ก็เป็นเพลงที่มัน เป็นเนื้อหาตรงๆอะค่ะก็จะเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เหมาะกับ
อืม
ผู้หญิงหลายๆคนก็คงเป็นแบบเพลงนี้
กระแสเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
ก็กระแสก็ดีค่ะเคยดีเอ้ยไม่ใช่ก็ยังดีอยู่
มีอยู
ก็ยังดีอยู่
<laughs> ก็ยังดีอยู่
่
<laughs> แหมไม่เคยดีด้วยนะ
<laughs> ก็เคยขึ้นชาร์ตแล้วก็ร่วงลงมาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ ทุกคนก็แบบ เวลาไปร้องที่ไหนก็มีคนร้องตามได้ก็
อือฮึ
ค่ะ
ครับมาถึงคนนี้เลย
ครับ
นะฮะคนนี้เนี่ย
คนนี้นี่ไม่คุ้นเคยเลยใช่ไหมครับ
ไม่คุ้นเคยเลย <laughs> ครั้งที่3แล้วสำหรับต้นนะฮะวันนี้เขาบอกว่าหากใครที่ฟังที่บ้าน
<laughs> ครับ
ตัวจริงตอนนี้เนี่ยหล่อมากนะครับ
ไอ้ยะเนี่ย
หล่อขึ้นเป็นระดับระดับนะครับ
ที่เราไปกินแหนมวีทีกันนะเดี๋ยวต้นจะเลี้ยงเอง
นะฮะตอนนี้เราหวังผลนะครับ
<laughs> เดี๋ยวต้นเลี้ยงแหนมวีทีพี่ไม่ใช่
<laughs> โอเค คือตอนนี้เนี่ยกระแสเพลงเราก็เคยคุยกันมา
ครับ
ตลอดเดือน2เดือนที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นไงบ้างครับพอใจกับกระแส
ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ โอ้ยรู้สึก ดีใจมากครับที่มันยังคงอยู่ยังคงแบบ ถูกเปิดอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงก็ปล่อยมานานพอสมควรแล้วเหมือนกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้หลายๆคลื่นก็ยังคงเปิดอยู่รวมทั้ง Gift Angel ด้วยก็รู้สึกดีใจมากครับ
เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนนี้ที่ไปเล่นที่มหาลัยขอนแก่นนะฮะคนร้องตามได้หมดไหม
คนร้องตามได้ครับก็โชคดีหน่อยเพราะว่าเพลงของต้นก็
อือฮึ
แบบปล่อยมาคนแรกอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบได้ยินกันแบบเออเพลงนี้เปิดบ่อยก็น่าจะร้องได้โดยปริยายอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับพูดถึงมข.เนาะมหาลัยขอนแก่นเนี่ยเจ้าถิ่นเลยเป็นไงบ้าง
อ่า
คือได้ไปเล่นที่บ้านตัวเองรู้สึกยังไงบ้างเมื่อคืนนี้
ดีใจค่ะดีใจปกติก็ คือไปแสดงโชว์อะไรที่หอการอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นดนตรีไทยไป <laughs> ที่นู่นใช่ค่ะ
อืม ครับเป็นดนตรีไทย คราวนี้เรามาเป็นศิลปินแบบ
เป็นศิลปินแล้วมาแบบร้องเพลงป๊อป มีคอนเสิร์ต
มี ใส่วิกด้วยใช่ไหมฮะ
มีคอน <laughs> ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนมาเห็นอาจารย์เห็นอะไรก็คิดถึงก็ได้ไปทักทายอาจารย์ที่มขด้วยค่ะดีใจ
ครับ วันนี้ขาดเพื่อนร่วมสถาบันไม่ได้มากับเราเนาะ
อ่าเต๋า
เต๋าติดนะครับอันนี้ติดนะฮะก็เรียกได้ว่าไปเล่นที่บ้านตัวเองก็เขาเรียกว่าไปเหมือนเพิ่มพลัง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ไปเพิ่มพลังใช่ค่ะไปชาร์จแบต
ทีนี้ ในช่วงของการโปรโมทของเรานะครับที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงบ้างครับกับกิจกรรมใหม่หลังจากที่เราออกจากบ้านแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงหรือว่าเจออะไรที่ตื่นเต้นมาบ้าง
อ่ะของคนที่ไปทัวร์
ใครทัวร์เยอะ
ภาคใต้มาแล้ว
พี่ต้นเลย
ก็
แต่ต้นต้นเยอะ
ต้น
เป็นไง
สุดแล้ว
ต้นเยอะสุดละ
บ้างต้น
ครับ ก็ สนุกดีครับแต่ว่าก็เป็นเหมือนที่คาดไว้ว่าถ้าเกิดว่าเพลงออกมาคือน่าจะมีเรื่องโปรแกรมแบบนี้อยู่แล้วก็คือ
ครับ ครับ
ไปตามโรงเรียนหรือมีการแบบว่าโชว์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็
อืม
โอเคครับสนุกดีก็ถือว่าเป็นงานที่เราก็เลือกมาอยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรเงี้ยครับ
ครับ
สนุกสนุก
เรียกว่าของต้นเนี่ยนะครับมาแคมปัสที่อุดรถึง2ครั้งด้วยนะฮะเด็กๆก็ยังให้กระแสแบบ
ชอบ ได้เที่ยวด้วย ครับ
<tsk> คือเขาร้องได้ทุกโรงเรียนน่ะตอนเนี้ยเราก็พยายามหานะให้ครบ10โรงเรียนให้ต้นนะ
เออ มีน้องแบบว่าน้องอนุบาลร้องได้ด้วยโหดีใจมากท่อนฮุกอะไรเงี้ยตอนนั้น
<laughs> นะฮะ อืม
จำได้ไปโรงเรียน อ่า มารีมั้งครับ เอะ
เซนต์แมรี่
เซนต์แมรี่
อ่า
ใช่นั่นแหละน้องก็แบบ
ครับ
จำได้นะมันจำได้
น้อง
<laughs>
<laughs> จำได้
<laughs> น้องน่ารักมากร้องเพลงได้แล้วก็แบบโอ้ว้าวโอเคดีใจ
ครับ อืม นะ
อะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ของคชาครับเป็นไงครับการไปทัวร์ของเรา
ครับก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งเป็นภาคที่4ใช่ไหมที่มา ทัวร์คลื่นวิทยุครับผม
ครับ
ก็รู้สึกสนุกดีครับเพราะปกติไม่เคยแบบต้องนั่งรถไปไหนไกลๆหรือนั่งรถไปไหนหลายๆที่ขนาดนี้ครับ
ทีนี้ได้นั่งรถเจอแฟนคลับต่างๆที่ใช่ไหมฮะ
ใช่เจอแฟนคลับหลายๆที่ครับผม
เวลาเรามาเจอแฟนคลับเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของเรา
ก็ รู้สึกดีใจครับที่แบบ ไปที่นู่นก็ยังมีคนแบบคอยติดตามผลงานเพลงของพวกเราเอ๊ะมาที่นี่ก็ยังมีไปหลายๆที่ก็มีแฟนๆทุกๆที่คอยแบบติดตามผลงาน
ฮะเหมือนข้างนอกใช่ไหมฮะตอนนี้ก็กำลังแบบว่า
ใช่ครับ
มารอรู้สึกว่ามารอตั้งแต่2 โมงเช้า
โอ้โฮ
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็คือเรานัดน้อง11 โมงนะครับน้องกลัวว่าเดี๋ยวจะพี่คชาจะมาก่อน
โอ้โฮ <chuckles>
มา 2 โมงเช้านะครับแต่น้องอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็จะมีอะไรฝากถึงแฟนคลับไหมครับจากความประทับใจของเรา
ก็ขอขอบคุณดีกว่าครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยของ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับต้นแฟนคลับจอยแฟนคลับแพรแฟนคลับคชาขอบคุณที่แบบคอยติดตามผลงานของพวกเราคอยฟังเพลงของพวกเราคอยขอเพลงของพวกเรามาที่ Gift Angel Radio
ครับผมแพรวเหรอครับ
ครับผม
ก็ เห็นแฟนคลับทีไรก็รู้สึกดีใจแล้วก็อุ่นใจ มันชื่นใจอะค่ะเห็นคนที่รักเรามาอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยให้กำลังใจ แพรแล้วก็เพื่อนๆเสมอ น่ารักมากค่ะขอเพลงกันเยอะๆนะคะ
ครับ
<laughs> ขอเพลงเยอะๆนะคะ
โอ้ยของมาเยอะอยู่แล้วฮะตอนนี้ทั้งของมาทาง Facebook ของมาทาง SMS ของมาหมดเลยนะให้กำลังใจนะครับดีมากๆนะครับจอยแหละครับแฟนคลับถึงแฟนคลับของเรา
ค่ะก็ขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณด้วยแล้วก็ขอฝากด้วยแล้วกันค่ะขอให้แบบว่าขอเพลงคนรักปากร้ายมาเยอะๆนะคะแล้วก็เพลงของเพื่อนๆทุกคนเลยก็อยากติดชาร์ตกันทุกคนนะคะ อืมใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาถึงต้นนะแฟนคลับที่มีตั้งแต่อนุบาลนะครับจนถึง
จนถึงสวยเวอร์
นะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างฮะกระแสความ
ครับก็
มาสองครั้งนี้รู้สึกว่าความประทับใจเนี่ยจะมีแบบ คือไม่ซ้ำกันทีเดียวนะฮะหลังจากเขาเรียกว่าไปช่วยเหลือในเรื่องของการบริจาคน้ำท่วมใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของการช่วยน้องๆผู้ด้อยโอกาสนะครับเป็นไงบ้างครับถึงแฟนคลับของเรา
ครับ ก็อยากจะขอขอบคุณมากๆเลยครับที่คอยแบบว่าสนับสนุนแล้วก็คอยแบบว่า ขอเพลงกันเข้ามายังไงก็
ครับ
ขอฝากอัลบั้มพวกเราไปแล้วกันเนาะ AF8 The Album ก็คือจะนอกจากจะมีเพลงของพวกเราทั้ง5คนที่ปล่อยมาแล้วก็ยังมีเพลงของเพื่อนๆอยู่ในนั้นด้วยก็คือ
ครับ
ทุกๆ track เพราะหมดเลยแล้วก็
อืม
อยากจะให้ฝาก ลองฟังกันดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ฝากขอเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยแล้วกัน
อื รับรองว่าจะมีเข้ามาแน่นอนนะฮะ
ครับ
ทีนี้พูดถึง MV ของน้องต้นเนี่ยเราพอเซิร์ฟไปแล้วชิ้นกันแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ MV ตัวนี้อธิบายให้คนที่
MV ตัวใหม่นี้ใช่ไหมครับก็
เพิ่งฟังนิดนึงใช่ครับ
จะมี MV ตัวใหม่ขึ้นมาคือชื่อว่าเป็น All Star Version ก็คือจะได้เพื่อนๆ
อืม
AF8 ทั้ง12คนเนี่ยมาเล่นให้ครับก็คือเป็นเหมือนแบบเวอร์ชันพิเศษพิเศษขึ้นมาเพื่อตอบแทนแฟนๆอะไรเงี้ยที่แบบขอเพลงเราเข้ามาอะไรเงี้ยครับก็แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวมี
โอ้โห ครับ
story ของแต่ละคู่แต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
ครับผมซึ่งเรามีเวอร์ชั่นแรกออกมาแล้วนะฮะ
ใช่
ก็เป็นเหมือนกับได้นักแสดง
ใช่ได้พี่โป๊ปมาเล่นได้
นะฮะที่จะมีผลงานภาพยนตร์
ครับ
เรื่องที่เราจะเป็นซาวด์แทร็กให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เรื่องรักละไมครับซึ่งน่าจะได้น่าจะเข้าฉายเร็วนี้ก็ เนี่ยก็จะได้ดูหนังแล้วก็ได้ฟังเพลงต้นด้วยอย่างนี้ก็
ครับ
ครบเลย ครับก็ฝากด้วยแล้วกัน MV ตัวใหม่
น้องจอยนะครับ MV เป็นไงบ้างครับใกล้คลอดหรือว่าคลอดออกมาแล้วยังไง
คลอดเพิ่งคลอดค่ะยังสดๆร้อนๆเลยค่ะยังแดงๆอยู่เลย
เพิ่ง ยังแดงๆอยู่เลย <laughs> ตอนนี้เรียกว่าผมยังไม่ขึ้นเลยนะฮะตอนนี้
<laughs> ก็เป็น เพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ครับ
อ่า
เรื่อง
รักขมๆในร้านขนมหวาน
นี
อ่า
อ่า
่
ที่โซ
ปูเป้อารักษ์แล้วก็ นีรนาถนะคะ
โอ้โห
ก็ไปสามารถหาดูกันได้
ครับ
ขอกันได้น่าจะได้แล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ดูที่ YouTube ก็มีค่ะ
ไอ้พอกัน
ครับ MV ของเราเป็นลักษณะยังไงครับประมาณยังไง
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าจอยก็ไปตามเนื้อเรื่องของในหนังอะค่ะว่าแบบ
ครับ
พระเอกนางเอกไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ตามไปทุกที่เลยเขากินอะไรก็แบบตามไปกินตลอด
เป็นผี
ตามไปกิน
ก็ไม่ใช่ละก็คือตามไปกิน
ตามไปหลอกหลอนเขา
ทุกที่ทุกที่อะส่วนใหญ่ก็คือจะกินอย่างเดียว
อ๋อ
ครับ <laughs> ตามไป
ไม่ค่อยไปสถานที่เที่ยวนะ
อันนั้นนั่นถ่าย
กิน
MV เหรอครับไม่ใช่ชีวิตปกติ
ตามไปกิน ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่รายการอาหารด้วยนะ
<laughs> นี่สวยอย่างนี้น่าจะเป็นนางเอกเองเลยเนาะ
อยากอยู่ค่ะแต่เขาไม่ให้ไม่ทำไมก็ไม่รู้ ค่ะ
เขาอาจจะต้องเก็บไว้เป็นละครหรือภาพยนตร์เรื่องต่อไป
อ่าต้องให้เป็น่นางเอกภาพยนตร์เลยอย่างนี้
อา อืม
ต้องไม่ต้องแค่ MV ถูกต้อง
เดี๋ยวเสียเกรดอะไรอย่างงี้อ่า
นี่ นะฮะ
เยอะนะเยอะ
<laughs> อ่ะน้องแพรวครับ MV
ค่ะสำหรับ MV ของแพรวนะคะยังไม่ได้ถ่ายค่ะ <laughs> เนี่ยก็จะถ่ายเร็วๆนี้ค่ะประมาณกลางเดือนมีนานะคะ
ถ่าย
ท้องผูกเหรอ
ท้องผูกเหรอ
ว้าย
ตลกนะคะ
ปะปะปะแป้ว
ตลกนะคะเนี่ย <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายทำ MV เร็วๆนี้ค่ะก็ต้องรอติดตามชมนะคะของคชา
ครับ ก็ MV ของคชาก็ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
อืมเป็นเนื้อหาประมาณไหนครับเรามีส่วนร่วมยังไงใน MV ตัวนี้บ้าง
เรามีส่วนร่วมยังไงเราเป็นนักแสดงใน MV ครับใช่
ครับ
ต้องเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องเป็นอยู่แล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็ MV ของเราเป็นลักษณะประมาณไหนครับมีเนื้อหา
ก็เป็นประมาณว่าเนื้อหาประมาณ ตามเนื้อเรื่องเลยครับ ตามเพลงเลยก็คือ ต้องเล่าหน่อยนะ มันยาวนะครับ
ครับได้เลยครับ
ก็ ใน MV ประมาณว่าคชาก็จะแบบ
ครับ
เลิกกับแฟนไปแล้วแต่เราก็แบบยังคอยแบบตามเขาอยู่ห่างๆ คอยดูแลเขาอยู่ห่างๆครับจนทำให้
ครับ
ตัวแฟนเก่าเราอะ กับแฟนใหม่เขาอะเข้าใจผิดนึกว่าเราแบบยังคบกันอยู่ครับก็ เลยกลายเป็นเรื่องราวเข้าใจผิดกันไปใหญ่โต
ที่เราจะอยากจะรู้จริงๆนะว่าข้างนอกนี่กรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวแค่ไหนรู้สึกว่าแบบว่าน้องๆเนี่ยได้ยินเสียงพี่คชาแต่ละครั้งนี่โอ้โห เขาเรียกว่าแบบเหมือนกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรได้ฟังแบบเทพบุตรเราอะไรฟังอะไรประมาณนี้นะฮะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
Prince คชา
ว่า
Prince คือกระแสนี้เรียกได้ว่ายอมรับว่าน้องๆเขาแบบตามมากนะครับแล้วก็ข้างนอกด้วยรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยจะให้ฝากซิงเกิลนะครับช่องทางการดาวน์โหลดได้ยังไงของเพลงยังไงนะครับ
เริ่มที่ Prince ต้นก่อนไหมครับ
Prince ต้นนะฮะ <laughs>
ครับก็ ขอฝากซิงเกิลเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราทุกๆคนได้ที่ truemusic.com แล้วก็ต้นก็กำลังจะมีผลงานใหม่ออกมาแน่นอนเร็วๆนี้ครับ
ครับ
Princess ครับ
Princess Joy
Queen เขาเป็น Queen
Queen นะ เอาสิเอาสิ
Queen Joy Queen Joy
เอาเถอะค่ะก็ฝากเพลงคนรักปากร้ายนะคะยังไงก็
เอาเถอะ
ขอกันมาได้เยอะๆนะคะที่ Gift Angel 95.5
ครับ
ค่ะ ก็แล้วก็โหลดได้ที่ www.truemusic no <laughs> truemusic.com เท่านั้นนะคะ
ว้าย ออดออดออด
เว็บอื่นห้ามโหลดจะไม่ได้ตังค์ เสียกำลังใจคนทำงานมากนะคะ
ถูกต้องครับนะฮะ
อ่
ใช่ไหมคะ
แล้วจะโหล
า
คนเรา
ดของแท้มา
อ่
ใช่ครับ
ถูกต้องของฟรีไม่มีในโลกนะคะ
า
โอเคปริ้นแพรว
ครับ โหลดของปลอมมาติดไวรัสมาใช่
ค่ะ
ถูกต้องไวรัสกินเครื่องต้องไปหาหมออีก
ไหมครับ นะ
<laughs> เสียตังค์อีก <laughs> ใช่ไหมก็ฝากเพลงได้รักเธอก็พอแล้วด้วยนะคะก็ขอเข้ามาเยอะๆค่ะที่ 95.5 Radio นะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแบบว่าเสียงคุณภาพ นะคะได้ที่ True Music เช่นกันค่ะแล้วก็เพลงของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะก็จะอยู่ใน
ครับผม
True Music ก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่True Music ด้วยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ขอฝากเพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นของคชาไว้ด้วยนะครับสามารถขอกันเข้ามาได้ที่ Gift Angel Radio 95.5 ครับผมยังสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com นะครับผมสบายใจคนโหลดสบายใจคนร้องด้วยนะเพราะของแท้
นี่ ถูกต้องนะฮะ
ของแท้ 100%ชัดชัด
นี่ใช้ของแท้ต้องถูกต้อง 100%นะ
ใช้ของแท้แล้วก็สบายใจไง
ครับผมแล้วสุดท้ายนี้นะครับคือมีแฟนคลับเขาแบบว่าอยากฟังเสียงร้องจากสดๆนะเราจะให้เมดเล่กันเลย4คนทิ้งท้ายกันเลยนะฮะ
โอเค ปริ้นต้นครับ
โอเคนะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันด้วย
อ๋อ
เมดเล่จาก4ศิลปินจาก True AF ทั้งคชาแพรวจอยและก็ต้นนะครับผม
คชาก่อนใช่ไหมได้
ฮะ
เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่า และเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยืนอยู่ไม่ไกลจนการเฝ้าดู ยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว
จากใจคนรักที่อยากให้รู้ เสียใจที่สุดรู้ไหม ที่ฉันพูดจาแรงๆจนเธอหายไป จากใจคนรักที่ปากร้ายร้ายเสียใจที่สุดครั้งนี้ อยากจะขอให้เธออภัยสักที ฉันขอโทษ
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นนา ว่าเธอและเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
โอเคนะวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมเราก็ทิ้งท้ายกันด้วยเพลงเพราะๆของทั้ง4ศิลปินนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าโอกาสหน้าต้องมี Gift Angel ใหม่ด้วยนะฮะยังไง
ครับ
แน่นอนครับ
ก็ตามนะ
ยินดีเลยครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทั้ง4คนมากๆแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับซิงเกิลเพราะๆนะครับรวมไปถึงผลิตผลงานดีๆให้ทางเราได้ นำสิ่งดีๆสู่ ทุกๆคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับทั้งจอยนะครับแพรวคชาและก็ต้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่า และเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยินอยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดู ยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว แค่เธอเห็นว่าฉันมีตัวตนแค่บาง